เส เบิ้ง สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านอย่าจับไปลูก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ มาไว้ลูกมาโฮมพี่ <coughs> ย่างมาโฮมพี่ลูกย่างมา มาไว้ เออ เข้ามา เบิ่งพ่อบ่นะ พ่ออีหลาเห็นยังนะ พ่อเจ้าเห็นทางบ่ เจ็บ เออมันเจ็บแล้วน่ะนะ ไอ้ตู้ได้โอเจ็บบ่ลูกบ่ ยับยับเข้ามาโฮมแน่ลูกยับเข้ามาโฮมแน่ เอายัง บ่เกิดแม่ผู้ละพ่อเจ้าเห็นยังนะ พ่อเจ้าเห็นยังนะโอ้ โห ชวนชวนเล่อยู่ ไปน้ำพ่อว่ะ ของคนไปเป็นนะพี่น้องเอ้ย อย่าไปลูกอย่าไป ถ่ายอยู่พี่อยู่โฮมพี่ เฮ้ยจะแม่นเพิ่นจะคู่อยากเห็น ห่านเราเห็ดทาง อีพอเราเห็ดทาง <laughs> ไปช่วยแล้ววะ เออขี่ดินลูกละไปไปโฮมลูกไปเออเออไปโฮมลูกไป ไปไปเมืองโฮมไปไปมาพี่มาพี่ มาพี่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 ยังมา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 เออมาโฮมนี่มายืนเมืองอยู่นี่ลูกเด้อยืนยืนยืนเมืองกับปลาอยู่ เออเออเออโอ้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 แม่จ่อยตกขี้ตมนะนี่ ตกขี้ตมนะใช้ลูกใช้ อย่าจับลูกอย่าจับอย่าจับมันสิทับตีนลูก บ่ต้องซอยหรอกพ่อบุญนะ อยากซอยบ่ ห้องบักโอไว้มาซอยไปห้องบักโอไป ห่านมันรุดออกแล้ว บรินลูกบรินมันสิทับตีนลูกมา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 ให้แม่ลูกมาอุ้ยเมียนให้ปลาปลาชวนลูกเด้อเมียนให้ปลาปลาเด้อ เมียนให้พ่อบุญเฮาเด้อพ่อบุญชวนใช้ทางลูกเด้ออุ้ยเอียเอียเอีย เอียเอียเดี๋ยวให้ปลาปลาชวน ให้พ่อเออเอียเอีย เอีย ทุจ้าได้ลูกทุจ้าได้ ทุจ้านะกว่า ยังไม่ได้ไปหน้าอยู่พี่น้องเลยเนาะ พอบุญมาสิออกไปส่งมือนี่ อย่าจับลูกอย่าจับดิอุ้ย
มา พอละ
เอาคือผู้ช่วยใช้มันเบิดนะ
เมื่อ มาชวนไหม
จะไปลูกจะไปยืนอยู่นี่แหละยืนนั่นแหละ โอ้ยฉะมาเพิ่น จึงแจะจึงแจะอยากช่อยวะ
เอา เอา เอาเอา
อยากช่อยได้ ไปลูกไปไปห่มผูไปห่มไหม มันไหลขึ้นมาเทิงมาไหลขี้ดินพอยัน จนบ่เห็นทางไงนี่ ผู้ลูกไปห่มผู้ไปห่ม ผู้ไป ผู้ไป
จบเข้าไปหน้า
บ่นะบ่ได้เอาไป ให้สิเอาไป ไปลูกไป ไป ตกขี้ตมนะฮะตกขี้ตมนะฮะ
ไปลูกไปเอาไปอาบน้ำก่อนไป
โอ้ยขี้ตมติดลูกเลยเนาะ
เอาเอา แบก
บ่บ่บ่ต้องไปช่วยแล้วเราอีพ่อนะ
ไป เอา ไปเอา
พ่อพี่พ่อเจ้าย่างแล้วนะไปเอาเสียมอีกรวงหนึ่งขนาดนักซับ ไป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  สีช่วยแล้วเห็นยังลูก ไปเฮาน่ะไปเกี่ยวเข่าไป นี่มันคืองานของเรานี่นะ
ดินเนี่ย
ขี้ดินรอเดือนนั่นเตะ ลมพี่น้องอากาศเย็นเลยเนาะ อากาศหนาวแล้วป้าลุงเอ้ย บ่เฮ็ดลูกหลานบ่เฮ็ด อยากช่วยเลย <laughs> ขี้ต้มเห็นบ่ขี้ต้มในตีนพ่อบุญนะเอี้ย
เอาดินเนี่ยมันแข็งนี่หลายมันก็เนาะ
ผูกอ่ะ มันบ่แม่นอันปูนแดงนี่ ปูนเขียว
ผูกเนาะ
อย่าบอกไว้ลูกอย่าบอกไง
ส่วนตีนนี่
ก็มันขึ้นมาเป็นนานาง่ายหนึ่งเนาะ ฮะพอบุญเฮ็ดแล้วพู หาเมืองเด้อเมืองเด้อเราเฮ็ดเด้ออู้ มาพี่ลูกมาพี่ มาอยู่อยู่โฮมพี่ไว้ เอ๊ะอยู่นี่แล้วแมวมาโฮมกับไปพี่เรา เบิ่งพอไออยากซอยอะ มาพี่ลูกมาพี่ พ่อเฮ็ดหยังดีบ่เลยเนาะ
ไม่นะ
ไปมาลูกไป ผูไปเมื่อเมื่อเตรียมของเข้าไปไปไปหน้าไป เต้นให้มึงแน่เต้นให้มึงแน่ เต้นให้มึงแน่ ตืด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  ละหน่อยหน่อยละหน่อยหน่อยหน่อยละหน่อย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  อย่าไปนะลูก ย่างมาอีกนะพี่น้อง เดี๋ยวคนย่างเป็นเลย บุคือข้านนะ ยืนมังพอ เท่น สู้สู้ว่ะนะเยี่ยมบ่นะบอกยกโป้ให้พ่อว่าเยี่ยมบ่นะ บ่ละ เยี่ยม
ไป
เห็นยัง <laughs> กางแขนให้พ่ออุ้ม no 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 เออคือบ่ชวนเบิดพ่อ
บ่มา มา
พี่มาดูมาอย่างนี่ไปพ่อบุญเข้าไปแล้วไป
มาลูกไป มาลูก มา
พูดพูดพูดพ่อเข้าไปแล้วพูดไปย่างไป เอาไว้ ย่างมา ตกที่ตมเนาะย่างเสียสุ่มเสียสะแทนน่ะ ย่างรถย่างน้ำนะรถ ขี้ต้มลูกเอียเอีย เออเอีย เอีย ขี้เดียด เออหูท่อนี่ท่อนี่ ท่อน้ำลง <laughs> คือเป็ดน้อยแท้นี่ ผู้ลูกไปทางผู้ไปผู้ไปผู้ผู้ ไปใช้นี่ อาทองบุอยู่ ลุกขึ้นลุกละลุกขึ้นบ่เป็นหยังเออ ผู้ไปทางเนาะไปทางทางถนนพอบุญไป ไปไปบุญบุญไปไปไปขึ้นบุญบุญไป มาไว้ลูกมาไว้ ไปพาไปหน้าป้าได้ฮะ นี่ไปทางนี้ก็ได้ลูกนี่ไปทางนี้ ลูกมันก็จักได้พี่น้องเลย เออเออไปผู้ไปผู้ไปไปย่างย่างไปลูกย่างไป เฮ้ยบังถือขี้ตมเด้อบังถือขี้ตมเด้อ เอ้าขึ้นหัวขั้นไดบ่ โอ้นั่งบ่นะเมื่อยบ่นะ มานั่งอยู่โฮมแน่นั่งกะ มานั่งอยู่โฮมแน่ลูก เมื่อยก็มานั่งอยู่โฮมนะ เออพี่มานั่งอยู่โฮมแน่เออ นั่งอยู่โฮมแน่เมื่อยกะเออนั่งลงมานี่นั่งลงลูก เมื่อยบ่ ไปขึ้นเทิงเฮือนไปผู้ขึ้นเทิงเฮือนไป ไป บ่จับได้ขี้ดินนะเอียอุ้ย เอีย เปื้อนลูกหล่ะเปื้อน ไปไปไปเอาแม่มก่อนไปจึงไปหน้าไป เอออุ้ยเอีย มึงเนี่ย เออไปแต่ขี้ดิน โน่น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 บ่จับลูกบ่จับ ช่องหายังนะอย่าเฮ็ดมันสิดุดของพ่อบุญนะ มึงเนี่ยขี้ดินนะเอ้ยไปไปล้างมือไปล้างมือไป ไปแล้วไปจกปากหาล้างมือไปน่ะโอนอนเลยนะ ไอโอนอนเลย โอ้ ห้องมาดู โอ้ยไปบ่นามือนี่จ้ะ เจ๊อย่าจับมันได้ลูกอย่าจับมันได้อย่าจับไอ้เด้อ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 อย่าเฮ็ดน้องเด้อโอ้เด้อ โอ้ อย่าเฮ็ดน้องเด้อลูกเด้อ อย่าจับอย่าจับ มึง อยากล้างมือป่ะ อีหล่าอยากล้างมือป่ะลูกป่ะ เออ ครับ โอ้ยตัวนั้นมันครบกับบ่ลูกบ่ ฮะแต่อีเอิญเอิกว่ะไก่ละบ่คันนี่ ฮะ อีเอิญเอิก ฮะ ใช่หรอ มันเห็นไปเห็นยังนะเห็นหมูยังนะ หมูนะ ผู้สาวมา ผู้สาวไอโอมานี่ เท่ปะ บ่ต้องไปลูกบ่ต้องไปบ่ต้องไป ไปคือตะเฮือนนะไปบ่ไปว่าหน้านั่น ของคนย่างเป็นนะพี่น้องเอ้ยช้ำสีน้ำบัดนี้ อีหล่าอย่ายุ่งมันลูกอย่าชอบมัน โอ้ยอย่าไปลูกอย่าไปเออ ผูไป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 ผูผูผูน่ะพ่อบุญมาแล้วไปขี่รถไปไปไปขี่รถบึ้นบึ้นไปลูกไป ไป ไป ไปไปขี่รถบึ้นเนาะลุงเนาะไปหน้าเนาะพ่อบุญเขาจะไปชงอยู่หน้าเนาะ บริชนในนำมาพุ่นนะ สิไปใช้ลูกสิไปใช้อันนั้น ตากเอาวิตามินบ่นี่มันเลยวิตามินได้นี่นะแดดมันร้อนนะนี่ไปเลย ฮะพอบุญใช้เชื่อแล้วเปลื้อเปลื้อเปลื้อ มุดเลยมุดเลยหันเด้อ เออมุด เออไปลูกไปไปไป อืม ฮะมาเห่าหงเลย พูนะพ่อบุญอยู่พูนะไป ไป ไป ไปลูกไป มาแม่อุ้มมา แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม ว้ายทุจ้าแน่ทุจ้าแน่ทุจ้าปะลุงแน่ เออเดี๋ยวจังขี้ อืม อ่ะจุ๊บจุ๊บแม่แน่จุ๊บแม่แน่จุ๊บแม่แน่ อืมชื่นใจเด้ อืม ชื่นใจเด้ นี่แน่ อืม อืม อ่ะจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บมา อ้าวบ่จุ๊บหมดอะรักกันนะกันนะกันนะกัน อืม อืม มานะ เอาบ๊ายบาย จุจ้า จุจ้าป้าลุงเด้อจ้าแน่มังแน่จ้ากันลูกผมไงพี่น้องโดมผาดผมเพิ่น ได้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 บ่เด้อ ไปสปาไปหน้าไป เตรียมของก่อนนะเอามาทุจากัอนทุจากัอน โอเค ป้าจ่อยก็จะจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะพาวาสนาไปหน้าก่อน หานอนไปเหาะหน้าก็นอนแหละ อ่ะทุบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวได้บ๊ายบายนะบ๊ายบายอ๋ออืม อืมอืมอืม อ่ะทุจ้ากันทุจ้ากัน ถูดูถูดูถูดูจ้า จ้าอ่ะจุ๊บแม่จ่อยนะรักแม่จ่อยนะ เอาป้าให้แม่จ่อยได้ละผักแม่จ่อยเจ็บนี่ จ้า โอเคโอเคไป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 อันเนี้ย นั่งลง ว้าไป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 แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเอ้ยคลิปนี้ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี